ให้ดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่มีประธานชุมชนคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงเขตหลักสี่ออกมาต่อว่าผมนะฮะและผู้สมัครสสพรรคไทยศรีวิไลเขตหลักสี่ คือวันนี้พรรคไทยศรีวิไลเนี่ยลงพื้นที่หลักสี่นะฮะพาคุณรุ่งโรจน์อิบรอฮิมเนี่ยไปแนะนำ ชุมชนต่างๆในพื้นที่หลักสี่นะครับ
วันที่6นี่ก็จะเลือกเบอร์แล้วค่ะจับเบอร์แล้วค่ะ
คือเอาง่ายๆเนี่ยประธานชุมชนคนนี้ก็บอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาช่วงรอบ3เนี่ยทางพรรคไทยศรีวิไลไม่ได้ช่วยเหลือในพื้นที่หลักสี่และกทมเดี๋ยวผมขอชี้แจงนะครับให้ดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ที่มีประธานชุมชนคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงเขตหลักสี่ ออกมาต่อว่า ผมนะฮะและผู้สมัครสสพรรคไทยศรีวิไลเขตหลักสี่นะครับ
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่
ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็น
รับฟรีของขวัญต้อนรับลูกค้าใหม่ หรือส่วนลดสูงสุด
ฐานคะแนน ของนายศิระเดิมนะครับ นายศิระเดิมนะครับ ลองฟังด้วยกัน คือมาต่อว่าเกี่ยวกับเรื่องว่า สมมุติถ้าไม่ใช่ช่วงเลือกตั้งก็คงไม่เข้ามาในพื้นที่ นะครับ จะมาขอคะแนนเสียงเนี่ยช่วงโควิดที่ผ่านมาทำอะไรบ้างนะครับ ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวผมให้ดูฟังก่อน อันนี้ของไบทีวีนะครับ
แก้ไขปัญหา ครับผมแล้วก็วันนี้พีเตอร์พระราม 7นะครับผมสส วันนี้ก็มาเองตัวจริงเสียงจริงนะครับก็เจอพี่น้อง
ไปดูคลิปได้ที่ไบทีวีนะฮะไบทูเดย์นะครับ วันนี้เป็นช่วงบ่ายประมาณ บ่ายสามครึ่ง นะครับ วันนี้ มีว่าที่ผู้สมัครสสชื่อรุ่งโรจน์อิบราฮิมเนี่ยอิบรอฮิมนะฮะลงพื้นที่ไปด้วยแล้วก็มีดร.ประยุนคองยศ
เคยเข้ามาไหมคะ
ผู้สมัครผู้ว่ากทมนะครับ
อะไรบ้างคะ
คนนี้เขาอัดคลิปเอาไว้นะครับแล้วส่งสื่อมวลชน
มาช่วยเหลืออยู่ใช่ไหมคะประธานดูแลอยู่นี่ค่ะ
ท่านประธานถ้าจะจำน้องได้ผมโตตั้งแต่เด็กเลยผมตั้งแต่เด็กผมเป็นเพื่อนนุ้ย
โอ้
ผมเหมือนลูกหลานผู้ใหญ่แขก
ประธานไม่รับค่ะ ประธานไม่รับค่ะ
โอ้
ประธานจะรับฝากเฉพาะคนที่มีความจริงใจ กับประธานช่วยเหลือประชาชนจริงๆให้ความไว้วางใจกับพี่น้องประชาชน โอเคค่ะโอเคค่ะประธานก็เพิ่งบริหารมาค่ะ ประธานก็เพิ่งบริหารอยู่นี่มา50 ปีแล้วค่ะ
ตอนนี้พอใคร
พอเขตก็คุณสมบัติ จะรับเฉพาะคนที่
เราประชาธิปไตย เราประชาธิปไตยขอบคุณมาก
ประธาน ไว้วางใจเขา นะคะ
เดี๋ยว ประธานทำให้
ประธานจะ
แล้ว
รับ คนที่ประธาน ให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจริงๆเพราะว่าคราวที่แล้ว100 กว่าชีวิตที่นี่ โควิดมาโอ้โห
ผมจำไทยไว้ว่านั่นคือสิ่งที่ผมเจอเหมือนกัน
ประธานจดไว้ทุกช็อตวันนี้ใครมาช่วยประธานวันนี้ใครมาช่วยประธานลูกประธานทำ
คือวันนี้พรรคไทยศรีวิไลเนี่ยลงพื้นที่หลักสี่นะฮะ
เพราะว่า
พาคุณรุ่งโรจน์อิบรอฮิมเนี่ยไปแนะนำ ชุมชนต่างๆในพื้นที่หลักสี่
ที่ 30ค่ะวันที่6นี้ก็จะเลือกเบอร์แล้วค่ะจับเบอร์แล้วค่ะ
นะครับ
โอเค
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
เนี่ย คุณผู้หญิงคนนี้เขาอัดคลิป
บริหารได้หมดแล้วค่ะ พัฒนาก็ได้
แล้วก็ส่งสื่อมวลชนนะครับ
ไม่ได้แล้ว
คือเอาง่ายๆเนี่ยประธานชุมชนคนนี้ก็บอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาช่วงรอบ3เนี่ย ทางพรรคไทยศรีวิไลไม่ได้ช่วยเหลือ ในพื้นที่หลักสี่และกทม เดี๋ยวผมขอชี้แจงนะครับว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ผมเองเนี่ยในฐานะหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไล ได้ตั้ง ศูนย์หนึ่งเขาเรียกว่าศูนย์อำนวยการประสานงานช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับ โควิดนะครับกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ เริ่มทำงานตั้งแต่วันที่29มิถุนายนนะครับ ถึงประมาณวันที่27สิงหาในช่วงสถานการณ์โควิดที่ค่อนข้างที่แบบรุนแรงมากนะฮะวันหนึ่งติด 20,000 คนด้วยกันนะครับ ซึ่งมีผู้ที่ขอความช่วยเหลือจาก ที่ผมตั้งศูนย์เนี่ยเดิมทีไม่ได้ตั้งศูนย์คือช่วยเหลือด้วยตัวเองนะครับ พี่น้องประชาชนที่ได้รับความช่วยเหลือจากผมและพรรคไทยศรีวิไลเนี่ยคงทราบ ว่าทางเราได้ทำงานหนักแค่ไหนนะครับ ก่อนหน้านี้ผมช่วยด้วยตัวเองประมาณ7วันนะฮะประมาณสัก40รายด้วยกันนะครับ 30-40 รายด้วยกัน นะครับแต่ที่ผมช่วยเนี่ยไม่มีเสียชีวิตนะครับ ใช้เส้นสายก็ใช้ทุกอย่างอะสารพัดนึกนะฮะที่จะทำได้ส่งผู้ป่วยเข้าไปสู่ที่โรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนาม นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็คุยกับทีมงานพรรคไทยศรีวิไลให้ตั้ง เขาเรียกว่าศูนย์อำนวยการประสานงานช่วยเหลือผู้ป่วยติดโควิด -19 ในกรุงเทพและปริมณฑล ตั้งแต่วันที่ 27 วันที่เท่าไหร่29 มิถุนายนนะครับถึงวันที่ 27 สิงหาเนี่ย โดยศูนย์สคไม่รวมของผมนะของผมประมาณ40รายนะครับ โดยจำนวนผู้ป่วยทั้งสิ้นเนี่ยเรารับไปทั้งหมดทั้งสิ้น676รายนะครับ676รายนะครับทำงานร่วม2เดือนนะครับ ส่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ ที่โรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลสนามเนี่ย โรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามเนี่ยทั้งหมด เนี่ยดูตัวเลขนะครับ รับจำนวนผู้ป่วยทั้งสิ้น676รายไม่รวมของผมประมาณ40รายนะครับ ได้รับการรักษาทั้งหมด262ราย362รายนะครับหารักษาหายนะครับ รักษาตัวที่บ้านแบบ Home Isolation แต่เราต้องเป็นคนประสานงานเกี่ยวกับเรื่องที่วัดออกซิเจน นะครับ สำหรับผู้ป่วยแบบสีเหลืองนะฮะสีเขียวนะครับรับออกซิเจนอาหารนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือยานะครับ ยาเนี่ยคือเราได้ รับการอนุเคราะห์ มาจากหมอท่านหนึ่งนะฮะ หมอท่านหนึ่งนะครับ หมอท่านหนึ่งนะฮะ แล้วก็ที่เสียใจคือเสียชีวิต3รายนะครับรักษาตัวที่บ้าน311รายนะครับเสียชีวิต3รายด้วยกันที่โดดน้ำตายเนี่ยช่วยไม่ทันนะครับ ที่เราได้รับยาจากหมออลงกตนะครับช่วยเหลือศูนย์ ของพรรคไทยศรีวิไลอย่างดีฮะได้ยามาฟรีนะครับยาเนี่ยไม่ได้ซื้อเองนะครับได้ยามาฟรีแต่เราเป็นคนประสานงานนะครับ จากคุณหมออลงกตคลินิกการแพทย์แผนไทยประยุกต์ฟรีนะครับมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาเราใช้เวลาประมาณร่วม2เดือน ร่วมฟันฝ่าอุปสรรคไปกับพี่น้องประชาชนที่ติดโควิดในกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งมีพี่น้องประชาชนหลักสี่จตุจักร จำนวนไม่มากนะครับที่มาอยู่ในศูนย์เรามาประมาณ 10-20 คนเท่านั้นนะครับเราก็ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วในช่วงที่โควิดตั้งแต่ปี 63 เนี่ยผมเองได้ใช้เงินเดือนส่วนตัวเดือนแรกคือเดือนมีนาเนี่ย ช่วยเหลือผู้ประสบป่วยโควิดเนี่ยโดยการซื้อแอลกอฮอล์มาฉีด4ภูมิภาคด้วยกันเงินเดือนทั้งเดือนได้หมด เดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาผมบริจาคเงินทั้งหมด4เดือนให้กับ ศูนย์โควิดของทำเนียบรัฐบาลสำนักนายกรัฐมนตรีตอนนั้นเราอยู่ฝ่ายรัฐบาลนะครับส่วนนายกเนี่ยบริจาคแค่1เดือน หลังจากนั้น เดือนสิงหากันยาตุลาเนี่ยโควิดซาโควิดเป็นศูนย์ละ ผมก็ไม่ได้บริจาคแต่ตอนนั้นน้ำท่วมผมเอาเงินทั้ง3เดือนเนี่ยไปช่วยเหลือน้ำท่วมที่ต่างจังหวัดนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีเดือนพฤศจิกาธันวานะครับโควิดเริ่มมานะครับ แล้วโควิดเริ่มมาเราก็ช่วยเหลือ แจกข้าวปลาอาหารนะครับแจกไปเรื่อยๆนะฮะแต่คิดว่าใช้เงินไปพอสมควร แล้วก็มาทุ่มกำลังช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่งคือช่วงโควิดระบาดในช่วงปี 64ในช่วงมิถุนาถึงสิงหานะครับก็ใช้เงินไปมากพอสมควรไม่น่าจะน้อยกว่าประมาณน่าจะไม่น้อยกว่า 600,000 นะฮะ ไม่น้อยกว่า 600,000 นะครับเพราะว่า คนที่ทำงาน10กว่าคนทำงาน24ชั่วโมงนะฮะแทบจะไม่ได้นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมขอเรียนไปยังพี่น้องประชาชนทั้งกรุงเทพปริมณฑลนะฮะ ซึ่งผมก็ได้ทำหน้าที่ของผมตามกำลังเงินนะครับ ตามกำลังความสามารถ แล้วผู้สมัครของสสพรรคไทยศรีวิไลคือคุณรุ่งโรจน์อิบรอฮิมเนี่ย เป็นกำลังสำคัญในศูนย์สค ที่เขาช่วยเหลือด้วยตนเองนะครับส่วนหนึ่งนะฮะก่อนที่จะรวมกับสค ด้วยตนเองส่วนหนึ่งจำนวนมากนะฮะในพื้นที่หลักสี่นะครับแบบหามรุ่งหามค่ำเลยนะครับ ผมยืนยันว่าคุณรุ่งโรจน์อิบรอฮิมเนี่ย เขาเป็น คนในชุมชนบ้านริมคลอง เป็นประชากรนะฮะเขตหลักสี่ แล้วก็เป็นคนถึงพริกถึงขิงจริงๆนะครับ ผมจึงเรียนไปยังประธานชุมชนนะครับ ชื่อว่าประธานชุมชนอะไรนะครับ ชื่อว่าประธานชุมชนนะครับ ชื่อว่า เรียนชี้แจงไปนะครับ ท่านชื่อว่าประธานชุมชน สมเพียรคุณสมเพียรเหลือสิริประธานชุมชน บางบัวสะพานไม้2นะครับ ให้เข้าใจนะครับว่าหน้าที่ของพรรคการเมืองหน้าที่ของพรรคไทยศรีวิไลเนี่ยคือหน้าที่ช่วยเหลือคนทั้งประเทศไม่ได้เขตใดเขตหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาคุณต้องไปคุยกับคนที่ดูแลพื้นที่เก่าว่าเขาดูแลคุณมากน้อยแค่ไหน ส่วนผมเนี่ยผมทำตามกำลังเงินกำลังทรัพย์กำลัง connection เท่าที่ทำได้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมขอให้แชร์คลิปนี้ไปเยอะ แชร์คลิปนี้ไปยัง รายการทุกประเด็นของ Byte TV หรือ Byte Today นะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับว่า ต่างคนต่างทำหน้าที่ผมก็ทำหน้าที่ท่านก็ทำหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรมาว่ากล่าวกันนะครับ ผมไม่มีอะไรจะชี้แจงครับแค่นี้ครับ ถ้ามีใครจะสอบถามอะไรเพิ่มช่วงสุดท้ายก่อนที่ผมจะปิดไลฟ์สดนะครับ ถามได้ครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ผมทำอะไรถูกต้องก็สนับสนุนไม่ถูกต้องก็ทวงติงได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็ขอชี้แจงนะฮะให้ชัดเจนนะครับในพื้นที่หลักสี่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยโควิดนะฮะโควิดในช่วงที่ผ่านมานะครับ ส่วนคุณประธานชุมชนที่ออกมาต่อว่าเราเนี่ย จะเป็นคนของใครก็เราก็ไม่ว่านะฮะเพียงแต่ว่าต้องดูตามาตาเรือนิดนึงนะฮะ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณครับวันนี้ถือว่าผมชี้แจง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝาก ส่งคลิปนี้ไปให้ประธานชุมชนท่านนั้นแล้วก็ชี้แจงไปยังพี่น้องประชาชนชาวหลักสี่และจตุจักรด้วยนะครับผมช่วยโดยภาพรวมนะฮะโดยภาพรวม นะฮะมีเท่าที่เช็คชื่อเนี่ยมีพี่น้องประชาชนชาวหลักสี่จตุจักรประมาณสัก40คนด้วยกันรวมกัน 30-40 คนด้วยกันที่ผมช่วย แต่คนที่เสียชีวิต3คนไม่แน่ใจว่าเป็นคน จังหวัดไหนเป็นคนในพื้นที่เขตไหนนะฮะเดี๋ยวรอดูว่า ฝ่ายที่เขาเป็นคนทำ list รายการเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าการช่วยเหลือโควิดเนี่ย แบบ Home Isolation เนี่ยเราต้องส่งยาให้เขาคอยโทรถามเขาว่าเขามีออกซิเจนที่นิ้วมือเท่าไหร่นะครับอาการเป็นยังไงบ้างข้าวปลาอาหารการกินเป็นยังไงบ้างอยู่ยาพร้อมหรือเปล่านะครับยาฟาวิพิลาเวียไม่ได้กินนะฮะต้องกินยาฟ้าทลายโจรหรือขมิ้นนะครับกระชายขาวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องขอขอบคุณคุณหมออลงกตอย่างมากที่ให้ยาผมฟรีกว่าเกือบพันชุดเนี่ยให้ยาฟรีเกือบพันชุด ต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณครับ